เด็กแล้วบอลเจแฟม
ครับผมเชฟแชมป์ family
ลี่
ครับ
ครับ วันนี้มาทำอะไรกันนะลูก
มาแทงป่า
ทั้งปอบ
โอ้ พอมาถึงแปลงก็เล่นน้ำกันก่อนเลยเด็กๆ พ่อแทงปาล์มเสร็จเราจะขนทลายปาล์มขึ้นมาบนถนนนะคะ แต่ว่า เอามาไม่ไหวต้องไปเอารถเข็นที่บ้านตาจ้องก่อน ไปไหนกันครับเนี่ยไปไหนกันครับน้องเชฟ
ไปเอารถนูนค่ะ
ที่บ้านใครลูก
ที่วันตะจอง
ไปเลยนะไปทางไหนบ้านตาจ้อง
ฮัลโหล
ตอนนี้เด็กเมารถรุนแล้วนะครับ ตอนนี้เอารถรุนไปรุนปาล์มนะคะ มีแต่ซูเปอร์แมนคนเดียวเลย น้ำเยอะมากนะคะ ก็ลอยกัดปลาอยู่นะคะ ฝนตกเยอะทุกคืนนะคะ น้ำใกล้จะท่วมแล้ว แต่เป็นปกติของธรรมชาตินะคะ ช่วงนี้ เท่าแก่ต้องฝึกทำงานก่อนนะคะ <laughs> ก่อนที่จะเป็นเท่าแก่ <laughs> ต้องฝึกรุนรถรุนก่อนนะคะ
น้ำมันขึ้นกันไปว่ายน้ำ จะไปว่ายน้ำ นั่ง ไปนู่น
โอเค พนักงานไปเล่นน้ำแล้วตอนนี้ถึงตาแม่นะคะ ทำหน้าที่ต่อไป ทำอะไรกัน
จะกระโดดน้ำค่ะ
กระโดดน้ำที่ซาฟารีเวิลด์เชิญเลยครับ
ระวังระวังไป
3, 2, 1.
น้ำเยอะมากเลยทุกคน มาดู เด็กๆ มาเร็ว น้ำท่วมแล้วนะคะ
พูดแล้วอ่ะ
โอ้ คนนี้ชื่ออะไร คนนี้แชมป์ แชมป์ฉุดหล่อเลย มาเร็ว ไม่รวยแต่ เราก็ไม่ลำบากนะทุกคน เอาพี่เจฟน้องแจมขนปาล์มขึ้นรถเร็ว
这次我真的睡着了。
ขนเลย <laughs> ลีลามากเลยตอนนี้เอาเร็วทำดีๆเลย เดี๋ยวจะไปขายกันอีกเร็วๆลูก มาเร็ว น้องแจม ยกเลยครับยกเลยยกเลยน้องแจม ยกเลย น้องแจมมาจับรถก็ได้พี่ ยุ่งเยอะใช่ไหม <laughs> ยุ่งเยอะก็เลยก่อนนะเอาขนปาล์มก่อน โอ้ยสุดยอดเลยคนนี้ <laughs> โอ้ยตายเลย เดี๋ยวก็มาแบ่งกันอีก โอเค คุณเลยนะ ตอนนี้เอารถรุนไปคืนแล้วนะคะทุกคน ตอนขากลับนี่มีผู้โดยสารด้วยหันมาหน่อยเร็ว
ใช่ โอ้โห นี่คือโอ้โหโหโห
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะไปขายปาล์มกันใช่ไหม
จ้อย จ้อย
เจออะไรลูก
ใช่เดือด
โชว์หน่อย
นี่
เอาไว้ทุงบิด
แอบไหมเปล่า
ก็ได้อยู่นะไป เอารถไปคืนก่อน เอารถมาคืนแล้วนะคะ
อร่อย กับตู้กินเลย
ที่น้ำจะจ้องไหนน้องเราแทงปาล์มกันเสร็จแล้วใช่ไหมรอบนี้
เสร็จแล้ววิว200,000
เรามาดูกันว่ารอบนี้จะได้กี่บาทนะ
นะฮะ
แทงเสร็จแล้วนะคะ รอบนี้เรามาดูกันว่า จะได้ เท่าไหร่ เดือนละ2รอบนะคะแทงปาล์ม พื้นที่5 ไร่ 3 งานนะคะขุดเมื่อปี59ค่ะ ปลูก เมื่อปี60ก็ได้แทง ปลายปี62นะคะธันวา62 63 64แทงมาประมาณ1 ปี 9 เดือนนะคะตอนนี้ ได้ค่าขุดแล้วก็ค่าปาล์มแล้วนะคะค่าขุดประมาณ 49,000 รวมๆแล้ว ประมาณ 6-7 หมื่นนะคะที่ลงทุนไป เพื่อเป็นกำลังใจให้คนที่จะขุดปลูกปาล์มนะคะ เป็นธุรกิจอย่างหนึ่งของเรานะคะ จะได้กี่บาทอะน้อง รอบนี้ ราคาครั้งแรกที่ขายได้6 บาทนะคะ รอบแรกเลยที่ขายประเดิมได้6 บาท แล้วก็สูงสุดได้9บาท50วันนี้มาดูกันว่าจะได้ราคาไหนนะคะ ตอนนี้มาถึงลานแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะได้รู้ว่าได้กี่บาทนะคะ ได้กี่บาทนะคะ ได้กี่บาทนะน้อง ภารกิจรอบนี้สำเร็จแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด 395 โลค่ะ น้ำหนัก รวมเป็นเงิน 3,160 บาทค่ะ ได้กิโลละ 8 บาทนะคะ
เรียกแล้วบอลเจแฟม family
ครับวัน
คิดถึงรู้ไหมคนดี
คิดฮอดอีหลีฮู้บ่
พี่ยังคงเฝ้ารอวันพบหน้า
อีสานบ้านเฮาหนาวแล้วใจนี้คิดฮอดอี